สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเหมียวนะคะ วันนี้ครูเหมียวจะพาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ โดยการฉีกตัดปะรูปดวงอาทิตย์ของเราค่ะ อุปกรณ์นะคะเด็กๆก็จะมีกาว กรรไกร คัตเตอร์ กระดาษสี วันนี้ใช้สองสีนะคะ สีส้มแล้วก็สีแดงค่ะ พร้อมกันยังคะเด็กๆ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ข้อควรระวังในการใช้คัตเตอร์และกรรไกรนะคะ ควรระมัดระวังอย่าให้โดนบาดนิ้วตัวเองนะคะเด็กๆ ถ้าเกิดดีที่สุดให้ผู้ปกครองช่วย หรือให้ความดูแลในการทำงานนะคะ ก็จะช่วยให้ลดการเกิดอุบัติเหตุค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตัดกระดาษสีส้มให้เป็นรูปสามเหลี่ยม เพื่อที่จะทำ ตรงขอบดวงอาทิตย์ที่เป็นแสงของดวงอาทิตย์นะคะเด็กๆ ตัดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะทากาวค่ะ ตรงรูปสามเหลี่ยมของเราที่เป็นสีส้ม เพื่อที่จะทำ แสงของดวงอาทิตย์นะคะ ก็ติดลงไป ติดตรงใบงานของเราค่ะ ติดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะรอบดวงอาทิตย์นะคะ ติดไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ได้แสงรอบดวงอาทิตย์แล้วนะคะ ครูเหมียวก็ติดเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะมาทำตรงวงกลมของดวงอาทิตย์ตรงนี้นะคะ ด้วยกระดาษสีสีแดงนะคะ อันดับแรก เราจะฉีกกระดาษก่อน ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะทำการติดดวงอาทิตย์ของเราตรงกลางค่ะ ฉีกให้เล็กๆอย่างนี้นะคะเด็กๆค่อยๆฉีกนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กให้แข็งแรงด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ครูเหมียวก็จะทากาวตรงกลางค่ะ ทากาวตรงกลาง ไม่ต้องทาเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเปียกเกินไป ทากาวให้ทั่ว ตรงวงกลม อ้าว เสร็จแล้วนะคะ เราจะติดตรงวงกลมตรงที่เป็นดวงอาทิตย์ด้วยกระดาษที่เราฉีกสีแดงนะคะ ติดตรงรอบๆก่อน ติดไล่จากขอบๆรอบๆตรงนี้ไปก่อนนะคะ เด็กๆ ค่อยๆติดนะคะ เป็นการฝึกสมาธิในตัวค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ว่ากันไป เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ ของครูเหมียวเสร็จแล้วนะคะ ของเด็กๆเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วครูเหมียวก็จะตัดตรงขอบตรงที่เป็นกระดาษออก ตัดแบบนี้นะคะ ค่อยๆตัดนะคะ จับกรรไกรค่อยๆตัดตรงที่มันเป็นกระดาษพื้นเปล่าออกก็จะเห็นเป็น รูปสามเหลี่ยมของแสงอาทิตย์นะคะ ก็จะชัดคมขึ้นมา เป็นภาพที่ชัด ตัดออกเพื่อตกแต่งให้มันสวยงาม ค่ะ ค่อยๆตัดค่ะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ดวงอาทิตย์ครูเหมียวสวยไหมคะ ครูเหมียวก็เชื่อว่าเด็กๆก็คงจะทำสวยเหมือนครูเหมียว หรือว่าสวยกว่าของครูเหมียวก็ได้นะคะ ดวงอาทิตย์ก็จะให้แสงสว่างในตอนกลางวัน ให้เด็กๆไปโรงเรียน ให้คุณพ่อคุณแม่ไปทำงาน แล้วก็ให้สิ่งมีชีวิตได้เจริญเติบโตนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย